เราจะย่องไปแล้ว ผมเห็นแล้วครับผมสวัสดีครับ เข้ามาหาผมหน่อยครับผม มาหาผมหน่อยมารักผมหน่อยครับ แบ่ง มันก็บอกเข้าบ้าน มาจากไหนคะสวัสดีค่ะชื่อสวยค่ะ ค่ะ เขามาหาทางได้นะคะ เจ้า สวยค่ะ ค่ะ เขามาหาทางได้นะคะอยู่อยู่ทางในบอกป้าออกไปเลยทางนอกเลยค่ะ
โอ้รักเจ๋อู้มาอ้อนเหรอลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าวเหนียวไหมอุ้ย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 ของที่ตกนี่ลูก
เอาเมื่อกี้ห่างกันกระดอกกระเดียกหักอยู่เออเนี่ย
อุ้ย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 เอาไหมเอาไหม
นี่ครับจากคลิปที่แล้วมันอยากให้ผมสนใจครับมาจ้ามันคือ
ของจะหล่นลูก
ทุก
โอ้โอ้โอ้
ครับผม ครับ มาเจ้ามารักรักเจ้าเนาะอืมรักเจ้าเนาะ เบิ่ง
โอ้
เบิ่งมันเบิ่ง มันมันมันสิถ่ายสวบพ่อมัน อืมดูดูดูครับผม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 จะแก้ไปว่าเพราะสนใจมันได้แบบผมจะชอบจะหักกับเจ้าได้
ระวังเด้อระวังเด้ อ โอ้ยกัดหูเราแม่ง
คือคือคือมันตอนนี้มันเรียกร้องความสนใจอยากให้หักมันนะ มันอยากให้อุ้มมันนะตอนนี้นะแต่แต่เราจะทำ
เอ้า
เอ้าก็สวยด้วยเหรอ อ๋ออ๋อ
ตาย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 
โอ้รักข้าเจ้าเนาะอืมรักข้าเจ้าเบิ่งครับความอิจฉาริษยาจากคลิปก่อน อ่ะอุ้มสวยแล้วมาอ่ะ ธรรมดาเบิ่งมานี่ซัก ดูเข้าไปกี่หูกูอืม ฮักกูหลาย แม่เบิ่งเจ้าเบิ่งมาหลด ฮักหลายอืม จะได้ความฮักอืม ตอนแหลมึงไม่ต้องมาฮักกู ตราบใดที่มึงยังกัดพอมงโขดแพง เบิ่งครับพี่น้องอืมเดี๋ยวมันเออเบิ่งฮักหลาย อย่างความรักมันรู้ว่าพ่อมันอยู่นี่นะครับ นี่ นี่พอมันนั่งเฝ้าแม่นกับนั่งเฝ้าอยู่นี่ มันหัวพอมันนั่งเบิงนี่ความอิจฉาริษยานะครับดูนะครับเบิงพ่อแนมหนาพอเสร็จปุ๊บ ทุกคนต้องรักผมครับผมต้องคำศัพท์สำคัญสุดเลยนี้คือมันจะเป็นจาฟูงให้ได้ครับบักนี่ คือว่าถ้าผมยุ่งกับข้าเจ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ชอบแล้วมันก็จะกัดมันก็จะกัดข้าเจ้านี่แล้วก็จะรักอีกนี่นี่นี่ความตอแหลของมันเออ
มาหายายมา
นางเฝ้ามาหายายมานี่อยู่ไปแล้วเห็นป่าวนี่มึงเจ้าไปหายายแล้ว เจ้าไปหายายแล้ว อืม ดูครับความรักนั่งเฝ้าไว้ไปครับนั่งประมาณนี้ประมาณเศร้านาทีแล้วว่าไปใส่ไปใส่กันยางน้ำเบิ้งผมจะยางไปหมองอื่นเลยเบิ้ง นั่งนี่ดีกว่า มานั่งนี่ดีกว่านั่งอยู่ นั่ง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 หมองนี่ดีกว่าเบิ้งไอ้หีเนี่ยไปได้ไปเนี่ย เรียกไป ข้าเจ้ามาพ่อเร็ว เรียกเรียกเรียกข้าเจ้าแม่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  หาพ่อมา เจ้ามาพ่อเร็ว เจ้ามาพ่อเร็ว เดี๋ยวเร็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 ว
จับมันนั่น
เบิ้ง เบิ้งเบิ้งก็มันดิษยามันเจ้ามาหาพ่อโอ้เนี่ยลองรักข้าวเจ้านะครับ เบิ้งแม่ที่หามไว้ มันบอกว่า
เออเออเออแม่มันรู้ละ
จะ จะจีกันก็พ่อเด้อแม่มันรู้แม่มันรู้โอ้พ่อรักข้าวเจ้าเลย
นั่นนั่นนั่น
อืมรักข้าวเจ้ามากมากเลย
เบิ่งเขาสวยสิไปกัน
เขาเขาสวยเขาสวยนี่มันจีไปกันได้ครับเขาสวยนี่มันจีไปกันเนี่ย
เขาสวยโคตรเก่งเลยอ่ะ
บางทีความพิจารบางมันจีไปนั่งเก้าอี้มันจีไปนั่งโต๊ะพระเจ้า โอ้ยตามหามาเร็ว ตามหามาเร็วเจ้าขึ้นมานี่มา เจ้าเจ้าขึ้นมานี่มา เออไม่ได้ล่ะ นั่งลงเออ เออรักข้าเจ้าเบิ้งเบิ้งแม้นกัดไปดิแม่แม้นกัดด้วย
ไม่ต้องกันนะลูกไม่ต้องกันปล่อยมัน
เบิ้งก็ไม่ใช่บักบักข้าเจ้ามันจีย่อมครับบัดนี้มันจีย่อมมันมันมันจีโดดล่องเพราะว่าลูกมันมากมันจีย่อมลูกมันตลอดนะเนี่ย
สวยสวยไม่ต้องกันแล้วลูก
สวยสวยสวยมากมาแล้วไปแล้วบัดนี้
มึง มันรอนี่
สวย
เฮ้ยเขาสวยเป็นเขาสวยเพราะไห้มันมากไก่เลยว่ะ
เฮ้ย สวยมาพ่อมาอืมไหนรักข้าสวยบ้างทีเนี้ย
เก่งกระดอก
พ่อสิเจ้ามาพ่อสิเออเจ้าขึ้นมาเจ้าขึ้นมาเจ้าขึ้นมานั่งกับพ่อก่อนแม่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  แม่สายแล้วบอกคะ มาแล้ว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 
เจ้าขึ้นมาป่ะ
เออข้าวสวยก็อยู่นี่ อืม อยากปีนน้ำเด้อดิ คุณนะ
อืมหอมแก้มอืม
ก็มีจามัน ก็มีจามันไม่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 โอ้พ่อรักเจ้าจะตายเนาะ เออสวยนางนี่นะ เออมันกำลังหาทางมันสิวนเวียนอยู่หมองนี้อยู่บ่เนี่ยปั๊บมันก็สิวนนึกบ่เนี่ย มันมันจะหาทางปีนเออแม่ละเหลือลูกเนี่ย แม่ละเหลือลูกแม่ละเหลือ แม่มันเป็นฟองเจ้าแล้ว
อืมอืม
แม่มันเป็นฟองเจ้าเจ้าเบิ่งไงนะ
นี่ลูกมันว่างอยู่
มันมันกันสิมากเลยเด้อ ความอิจฉาริษยามันคุยตัวมากป่ะ ปีนไปเด้อดิ
อืม
ปีนมาแท่นทีละเออมันจีแอมแปะจีแอมแปะต้อยมันจีเฝ้านะแล้วพอพ่อมันนี่กับสีนี้เด้พ่อมันกับสีนี้เด้ มันแต่มันตอนนี้ตอนนี้มันเป็นเหมือนหมาที่ขาดความอบอุ่นมากเลยครับโอ้ย เออเราเราเราต้องเราต้องรักมันนะครับตอนเนี้ย เพราะว่า ขันผมให้ความสำคัญกับขอเจ้าร้ายเกินไปนี่มันติดกับพอมันตัดล่าสุดนี่ทางบาทเบิร์ดพอมันตอนนี้ ใครกับมันไปปีนบ้านอยู่ตอนนี้คนน่ะเบิ้ง เบิ้งความอะไรมันหน่อย เห็นปะ
มันออกทีวีอีกแล้วอืม
เออ เห็นปะอยู่กูมันอยู่กูมันอยู่กู บักเจ้าเนี่ยก็สิออกห่างมันเนี่ยย่านมันตอนนี้ มันจะเป็นเจ้าฝูงมันนั่งตรงนี้ดีกว่า เจ้ามาหาพ่อเร็ว พ่อสวยมาหาพ่อเร็วสวยมาเร็ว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  สวยมาหาพ่อนะสวยมากอดพ่อหน่อยมาเร็ว อืมเอินง่ายก็ได้แม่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  มาได้ไหม
ไปไหน
ไปไหน มันสิมาวนเวียน
ทำทำทำเออวนเวียนซื้อ
วนเวียน
แบบว่าบ่บ่ตั้งใจมาเต็มร้อยนะ
เออไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้ อ่ะรัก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 
โอ้ยเนาะ
นี่แหละครับพี่น้องหมาขามข้าวหลวงคุณเจ้า
โอ้
ไปแล้วพ่อมาตัวอื่นนะ สลอยมันสว่างครับ
อืมถามข่าวเรียนชาวบ้าน
มาอย่างคะ บ้านนี้มาต้อนรับค่ะ หมาไม่ครบแล้วค่ะเรียกกันสี่ตัวค่ะ